ผมคาลิดสุรินันท์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท My Aviation จำกัด My Aviation เป็นบริษัทที่เป็นตัวแทนสายการบิน Mahan Air ซึ่งเป็นสายการบินประจำของประเทศอิหร่านนะครับ บินตรงจากกรุงเทพสู่กรุงเตหะราน เราเป็นตัวแทนมาประมาณ 15 ปีแล้วท่านนับถึงปีนี้ ทั้งคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยครับ แกก็อยู่ในวงการการบินมาตั้งนานแล้ว จริงๆอยู่ตั้งแต่สมัยคุณปู่แล้วด้วยครับผม คุณพ่อเป็นคนเริ่มที่เป็นตัวแทนมาตั้งแต่ปี 2006 นะครับ แล้วก็เราเองก็ดูพ่อทำมาอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งเริ่มที่จะเข้ามาช่วยแบบเต็มตัวเนี่ยปี 2016 ครับ เราเป็นตัวแทนสายการบินเนี่ย ซึ่งก็คือเราทำหน้าที่เป็นทั้งเซลล์และ marketing ต่างๆเนี่ยให้กับสายการบินเขา ซึ่งโอเคธุรกิจ ตัวแทนสายการบินเนี่ยในวงการเขาก็เรียกกันว่า GSA หรือ General Sales Agent โดยปกติสายการบินเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือส่วนผู้โดยสารและ cargo บางบริษัทอาจจะได้รับแต่งตั้งเป็นแค่ผู้โดยสารอย่างเดียว บางบริษัทได้รับเป็นตัวแทนขาย cargo อย่างเดียว แต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์เราได้รับแต่งตั้งเป็นทั้ง Passenger และ cargo โอเคด้วยกับ background ของคุณพ่อเนี่ย แกจะ ชำนาญเรื่อง cargo เยอะกว่าตัวผู้โดยสาร ครับ ซึ่งตอนที่ผมเข้ามาเนี่ย ผมก็มองว่าทางส่วนผู้โดยสารเนี่ยเรายังขาดตัวเซลล์อยู่ผมก็เลยคิดว่าอยากเข้ามาช่วยในส่วนของผู้โดยสาร เพราะว่าตอนนั้นมันมีเซลล์ที่เป็นในส่วนของ cargo อยู่แล้ว ก็เลยเข้ามาทำในจุดเซลล์ผู้โดยสารครับ อาจจะเป็นบททดสอบของ อย่าใช้คำว่าอาจจะดีกว่า มันเป็นบททดสอบนั่นแหละครับ ที่เข้ามาในช่วงหลังจากเราเข้ามาในปี 2016 ปุ๊บ ประมาณกลางๆปีก็กลายเป็นว่าคุณพ่อมาล้มป่วยลง เลยทำให้แกไม่สามารถกลับมาทำงานได้ เราก็เลยเหมือนกับต้องมาบริหารทั้งบริษัทเลยไม่ใช่แค่ในส่วนเซลล์ละ และด้วยจาก สไตล์ของ คุณพ่อเองก็ผู้ใหญ่บางท่านสไตล์อาจจะแบบเป็นคนไม่สอนงาน ลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับอ่ะเข้ามาทำมาเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายว่าเราต้องมาอยู่ในตำแหน่งเป็นผู้บริหารแทนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นจุดที่เราต้อง เรียนรู้ปรับตัวแบบสุดๆเหมือนกันนะครับสิ่งที่เจอคือคุณพ่อเนี่ยป่วยหนักจริงคือแกเส้นเลือดสมองแตกและทำให้แกกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงคือแกไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้แบบ 100% อย่างเงี้ยครับคือหรือถามหรืออะไรเงี้ยแกไม่สามารถที่จะโต้ตอบได้แบบ 100% มันก็กลายเป็นว่าเราอ่ะเริ่มเรียนรู้ ใหม่หมดเลยทุกอย่างแต่ว่าเราก็อาศัยแบบอดทนนะครับสู้ <laughs> คือเหมือนกับว่าณเวลานั้นอ่ะมันไม่มีเวลาที่จะมาแบบดราม่ากับชีวิตว่าอู้แบบคุณพ่อป่วยเอ่ยอะไรเอ่ยมันกลายเป็นว่าแบบเราต้องแบบสู้อ่ะเพราะไม่งั้นตอนนั้นคือเราก็โดนบี้ยอดมาจากทาง partner ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ fight ตรงนี้ ถ้ายอดยังไม่สามารถกระตุ้นได้เลยได้โอ้โหเราเท่ากับเราเสียทุกอย่างหมายถึงว่าเราสูญเสียทุกอย่างหมดเลยนะ ทั้งธุรกิจก็จะแย่เราสูญเสียธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ จุดที่ทำให้เราฮึดสู้ก็คืออย่างบอก <laughs> คือเหมือนกับว่าเราเสียมันไม่ได้อะ เราต้องไฟท์ทุกวิถีทาง ปัญหาโควิดก็ เข้ามาเนี่ยแต่ถ้าถามความรู้สึกคือไม่ได้รู้สึกมันแย่เท่ากับเมื่อตอนที่จะต้องมา ประคองให้ธุรกิจเรา ยังอยู่กับเราอะครับ คือตอนนั้นถามว่าบททดสอบที่เกิดขึ้นกับเราอะ โอเคสิ่งที่มันเป็นจุดยึดเหนี่ยวของเราเนี่ยมันก็คือศาสนาอยู่แล้วมันคือพระองค์เนี่ยพระองค์อัลเลาะห์เนี่ยคือจุดยึดเหนี่ยวของเราอยู่แล้วแต่ว่าก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่เราไม่เคยรู้สึกตั้งคำถามกับพระองค์ว่าทำไมให้สิ่งนี้เกิดกับเราเพราะเรามีความเชื่อว่าพระองค์มีแผนการชีวิตให้เราอยู่แล้วแหละพระองค์ต้องการที่จะให้เราได้เรียนรู้อะไรสักอย่างเพื่อที่จะได้ผ่านปริญญาเนี้ยใบเนี้ยไปเพื่อเอาไปใช้ต่ออีกครั้งหน้าในอนาคตนะครับพอหลังจากผ่านจุดเนี้ยไปได้ไม่ว่า มีปัญหาอะไรหนักที่เข้ามาอีกเนี่ยมันก็เลยเหมือนเราเริ่มแข็งแกร่งแล้วเรามีภูมิคุ้มกันแล้ว เหมือนเราฉีดวัคซีนไปแล้ว2โดส3โดสอย่างเงี้ยครับ พอเจอเชื้อโรคอีกหน่อยมันก็คงจะบอกว่าโหเราจะแข็งแกร่งตลอดมันเป็นไม่ได้หรอกมันก็อาจจะเจ็บป่วยบ้างแต่ว่า ความรุนแรงของเชื้อโรคมันก็อาจจะลดลงมันก็เนี่ยครับเลยเป็นแนวทางชีวิตแบบนี้ จริงๆสายการบิน Mahan Air เนี่ย บินตรงจากกรุงเทพสู่กรุงเตหะรานใช่ไหมครับแล้วจากเตหะรานเนี่ยเราเป็น hub ก็คือเป็นจุดรวมของตัวสายการบินซึ่งมี destination อื่นๆอีกที่บินต่อจากกรุงเตหะรานเนี่ยเราบินเข้าโซนยุโรป ซึ่งก็คือมีตุรกีรัสเซียปารีสเยอรมนีนี่บิน2 port นะครับ มีดุสเซลดอร์ฟกับมิวนิกแล้วก็อิตาลีมิลานกับโรมแล้วก็บาร์เซโลนาสเปนถ้าไปในโซน Middle East ก็จะมีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็คือดูไบแล้วก็อิรักนี่เราบินทั้งแบกแดดเออร์บิลนาจัฟซีเรียเลบานอนเนี่ยดามัสกัสกับเบรุตเนี่ยเป็น seasonal ไปถ้ายุโรปทางเหนือก็คือรัสเซียที่เราบินเข้าในโซนตะวันออกไกลเราก็บินมาอย่างเช่นจีน นี่หลาย port อยู่เหมือนกัน4 port นะครับแล้วก็ อินเดียปากีสถาน อัฟกานิสถานแล้วก็บินเข้าครับแล้วก็มาเลเซียใช่เพื่อนบ้านเรา อิหร่านจริงๆมีสารพัด activity ให้ทำเลยนะครับอิหร่านไม่ใช่ประเทศที่แบบว่าเอ้ยเป็นทะเลทรายแบบเหมือนอย่างตะวันออกกลางอย่างเดียวนะอิหร่านเนี่ยจริงๆแล้วมี4ฤดูนะครับมีฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วงฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิซึ่งถามว่าช่วงเดือนนี้เรายังไปเล่นสกีที่อิหร่านยังได้เลย จริงๆแล้วเราควรมองมนุษย์ด้วยกับความเป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็น ชนชาติไหนสัญชาติไหนหรือนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่มันก็คือมนุษย์อะครับเราก็ต้องดูที่การกระทำของเขาอะว่าการกระทำของเขาเป็นยังไง มันดีกับเราหรือไม่ดีกับเราเราถึงจะตัดสินเขาได้จากตรงนั้นนะครับมันไม่สามารถตัดสินได้ว่าคุณผิวขาวแต่คุณไม่ได้เป็นศาสนาเดียวกับฉันฉันไม่คบกับคุณมันไม่ใช่อะครับถูกไหมเพราะว่า ในเมื่อพระเจ้ายังมองเราที่หัวใจอะแล้วเราเป็นใครเราจะไปตัดสินคนอื่นที่ภายนอกอะถูกป่ะครับ พระเจ้าบอกเองว่าพระเจ้าจะตัดสินมนุษย์ด้วยกับหัวใจของคนคนนั้นน่ะพระเจ้าไม่ได้บอกนี่ว่าสีผิวนี้เชื้อชาตินี้ชนชาตินี้ถึงจะดีแต่สิ่งที่พระเจ้าดูก็คือหัวใจ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นมนุษย์อ่ะ ขนาดพระเจ้าเขายังมองคนที่หัวใจอ่ะแล้วคุณเป็นใครคุณจะไปมองคนอื่นที่ เกินกว่าที่พระเจ้ามองเหรอ มันก็เป็นไปไม่ได้อะครับ
ผมอยากให้พี่ฝากบริษัท My Aviation หน่อยครับว่าทำยังไงบ้างทำธุรกิจแบบไหนอะไรเงี้ย
ขออนุญาตฝากบริษัท My Aviation ไว้ถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะ เดินทางไปอิหร่านหรือประเทศอื่นๆอย่างเช่นตุรกี ดูไบอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้ก็ เริ่มมีการท่องเที่ยวมากขึ้นก็ขออนุญาตฝากบริษัท My Aviation ไว้ซึ่งเป็นตัวแทนของสายการบิน Mahan Air ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะทั้งด้านผู้โดยสาร หรือว่าคาร์โก้ก็ตามแต่หรือถ้า อยากจะสนใจที่อยากจะเปิดตลาดขายสินค้ากับทางอิหร่านหรือซื้อสินค้าจากทางอิหร่านมาขายในไทยเนี่ยเราก็ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกท่านครับผม
แล้วถ้าสมมติเราอยากไปเที่ยวกับครอบครัวเป็นกรุ๊ปทัวร์อย่างเงี้ยทำได้ไหมครับพี่
ก็ทำได้เลยครับยินดีติดต่อเข้ามาเรามีหน่วยงานหรืออีก unit หนึ่งที่จะ support ในเรื่องการท่องเที่ยวที่เป็นแบบทั้งกรุ๊ปทั้งแบบเดี่ยวเรายินดีให้หมดครับเรามีบริการทั้งจอง แค่เฉพาะโรงแรมให้หรือจะเอาเป็น full package เลยรวมไกด์ด้วยรถด้วยโรงแรมมีหมดครับผมเรายินดีให้บริการครับ